สวัสดีค่ะ นุ่นชาวสวนญี่ปุ่นนะคะ ทุกคน ตอนนี้นุ่นก็อยู่ที่สวนบนภูเขานะคะ ทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาดูผักนะคะ คือก่อนหน้านี้นะคะ ทุกคน พายุเข้านะคะ ผักนุ่นก็โดนน้ำท่วมนะคะ ได้รับความเสียหายนะคะ ทุกคน วันนี้พาทุกคนมาดูนะคะ นี่นะคะ น้ำท่วมนะคะ ทุกคน น้ำท่วมตรงนี้นะคะ แล้วก็ท่วมเข้าไปที่ตรงแปลงผักของนุ่นนะคะ ทุกคน ตรงขาวๆนั่นคือนุ่นน่ะตัดมาแล้วนะคะ แต่ว่าคือตรงนี้มันเล็กนะคะ เพราะว่าน้ำมันท่วมมันนะคะ มันน้ำ อะไรนะ ผักมันดูดซับน้ำเข้าไปเยอะนะคะ ดินนะคะ ไม่ใช่ผัก ดินนะคะ มันดูดซับน้ำเข้าไปเยอะนะคะ ดินก็เลยแข็งนะคะ ทุกคน แล้วทีนี้ผักนะคะ รากมันไม่โตนะคะ ทุกคน มันก็เลยต้นเล็กนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ทุกคน นุ่นจะให้ดูระดับน้ำนะคะ ทุกคนจะสังเกตเห็นได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ ระดับน้ำตรงนี้นะคะ ทุกคน น้ำนี่ท่วมขึ้นมาจนถึงตรงนี้เลยนะคะ ผักก็เลยไม่โตนะคะ ตรงนี้ก็คือตัดไม่ได้นะคะ ทุกคน ตัดไม่ได้ ขายไม่ได้นะคะ ถ้าตัดก็คือตัดแล้วก็ทำเป็นปุ๋ยนะคะ ทุกคน ตัดทิ้งนะคะ ไม่ได้ตัดขาย แต่ว่าตัดทิ้งนะคะ นี่นะคะ ทุกคน มันก็คือพายุมันเข้านะคะ ก็ช่วยไม่ได้เนาะทุกคน เป็นเรื่องของธรรมชาตินะคะ ตอนนี้นะคะ นุ่นก็เดินอยู่บนน้ำนี่นะคะ ทุกคน น้ำก็ท่วมนะคะ ตรงนี้เป็นทางเดินที่ต้อง ไม่ใช่ทางเดิน ทางถนนที่ทำไว้ให้รถขนผักเข้านะคะ ขออภัยทุกคนด้วยนะคะ พูดผิดนะคะ ตอนนี้น้ำก็ยังท่วมอยู่นะคะ ทุกคน ท่วมตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ตรงนี่เลยค่ะทุกคน ตรงรอยๆดำๆนี่นะคะ แต่ว่าตรงนู้นนะคะ ทุกคน แปลงนู้นนะคะ ถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะคะ ทุกคน มันจะมีสีของต้นผักนะคะ ที่แตกต่างกันนะคะ ตรงนู้นนะคะ ผักที่ยังดูเขียวๆสดใสนั่นคือแข็งแรงนะคะ ตรงนี้คือป่วยนะคะ คือต้นมันจะเล็กนะคะ เพราะว่าดินมันแข็งนะคะ ทุกคน น้ำมันท่วม ดินมันแข็งนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทุกคนนะคะ นุ่นก็ต้องค่อยๆเดินนะคะ เพราะว่าเท้าติดนะคะ ทุกคน เพราะว่าน้ำมันท่วมนะคะ เดินเร็วไม่ได้นะคะ ทุกคน มันลื่นนะคะ ก็นี่นะคะทุกคน ปัญหาของชาวเกษตรกรนะคะ ปัญหาทางธรรมชาตินะคะทุกคน อันนี้เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะคะ ว่าฝนฟ้าอากาศนะคะทุกคน บางทีฝนตกนะคะ ก็ต้องมาตัดผักนะคะ เพราะว่าเราชาวเกษตรกรนี่นะคะ ทุกคนก็คือต้องไปทำสัญญาที่สหกรณ์การเกษตรใช่ไหมคะ ว่าวันนี้เราจะส่งผักให้เขาเนี่ย กี่กล่องนะคะ เท่าไหร่ เท่าไหร่ จำนวนเท่าไหร่นะคะ ทุกคน เราก็ต้องไปทำสัญญานะคะ แล้วทีนี้ถ้าฝนตกนะคะ เราก็ต้องตัดนะคะ เพราะว่าเราอะทำสัญญากับเขาไปแล้วนะคะ ทุกคน เราก็ต้องมาตัดนะคะ ฝนตกแดดออกก็ต้องมาตัดนะคะ ทุกคน เกษตรกรญี่ปุ่นนะคะ เขาก็จะทำแบบนี้นะคะ ไม่มีเว้นวันหยุดนะคะ อันนี้คือผักที่โอเคนะคะ ทุกคน แข็งแรงดีนะคะ น้ำไม่ท่วมนะคะ แต่ทางด้านโน้นนะคะ ทางด้านโน้นนะคะ ทุกคน น้ำจะท่วมนะคะ วันนี้นุ่นก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามนุ่นนะคะ ขอบคุณทุกข้อความทุกกำลังใจที่มีให้นุ่นนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ